ห่วย ท่านสสจะไปทางไหนน้อน้อ
โอ้ยผมจะเข้าไปสภาพูนละครับ
โอ้เขาสภา
ครับผม
คือขยันเถอะวะ
<laughs>
โอ้เห็นท่านย่างไปย่างมาซุมื้อนี่เขาสภาดอกว่าติ
แม่นละครับท่านประธานครับ
โอ้ยอยู่ซื่อๆก็ได้เป็นประธานที่เนี่ย
<laughs>
โอ้ยท่านได้เป็นผู้แทนมาจากปีแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยได้เป็นมาแล้วหลายสมัยครับ10 กว่าปีแล้วครับ
โอ้ห่วยหลายปีแล้วตัวนี้ เอาขึ้นนั่นออกแต่สั่น ก็ออกให้ผู้อื่นเป็นน้ำได้ไหมเว้ย
โอ้ยก็เหตุงานบ่ทันแล้วเนาะครับ ก็สิได้สานต่อผลงานอีกแล้ว
โอ้เฮ็ดงานบ่ทันแล้ว
ครับท่านประธานครับ
<laughs> เป็นจังไดล่ะการบ้านการเมืองซุมื้อนี้
อุ้ยการบ้านการเมืองเนี่ยมันวุ่นวายตัวครับท่านประธานครับซุมื้อนี้
เออ
เพราะฉะนั้นเฮาอยู่ซื่อๆคือแขวทั้งแท่งโลด
<laughs>
อย่าไปสนใจหลาย อย่าไปลำไล่หลายน้ำการบ้านการเมืองหั่น
เอามันเป็นหยัง
มันจะเฮ็ดให้ผิดกันตัว
เอาคือสิว่าจั่งซั้น
ไม่ใช่กินเหล้ากินยาดิโว้ย อย่าไปเว้าการเมืองได
เอามันเป็นหยังล่ะ
โว้ยมันสิตีกันนั่นแล้ว
<laughs>
ฆ่ากันมาหลายแล้ว วิการบ้านการเมืองนี่มันเป็นคือเกมเป็นคือละครนี่ตัวครับท่านประธานครับ
โอ้บ่
ครับเพราะฉะนั้นเขาไปยงหลายบ่ได้ได
เออ แม่นบ่หึ
<laughs> วิแม่นหั่นล่ะครับท่านประธานครับ
โอ้
อันเขาเจ้าเถียงกันด่ากันอยู่ในสภาหั่น บัดเลิกประชุมแล้วเขาเจ้าก็ไปกินข้าวน้ำกันคือเก่า <laughs> โอ้ยถามผมเนี่ยครับท่านประธานครับ
เออ <laughs> ท่านสสนี่รู้จริงเว้ย
โอ้ยหูหมดละครับ
โอ้สิแม่นความท่านเด้นี่เนาะ
อุ้ยเพราะฉะนั้นเขาอยู่ซื่อๆโลด ปล่อยให้เขาเจ้าบริหารไปเขาก็อยู่ไปตามภาษาเขานี่ละ
<laughs>
<laughs>
โอ้ท่านสสนี่ความรู้หลายตัวเลยเนาะ อันเห็นท่านย่างกายไปกายมาเสมอสนอก สรุปว่าเขาสภาเสมอตัวนี้
โอ้ยผมลงพื้นที่ตัวครับท่านประธานครับ
โอ้ขยันตัวละเนาะ
โอ้ยต้องขยันด้วยครับ อันถ้าบ่ขยันเนี่ยสมัยหน้าบ่ได้อีกเลย
โอ้
อันเธอไปหาร้องเพลงน้ำล่ะครับอาชีพเสริมครับ
ห่วยเป็นนักร้องพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
ครับเป็นนักร้องครับ
ห่วย
อันตะกี้เนี่ยผมไปร้องที่กรุงเทพผมได้ครับท่านประธานครับ
โอ้มันไม่ธรรมดาตัวนี้
เว้ยเขาเจ้ามาหับเอาเนาะ อันพ่อไปฮอดเขาเจ้าก็จับท่าแป้งแต่งตัว
เออ
อันได้เป็นนักร้องมื้อนั้นเลยครับ
โอ้ไปฮอดได้เป็นนักร้องเลย
ครับ
โอปะโท โอ้ห่วยคือโชคดีแท้
โอ้ยก็จังว่าโชคดีนั่นล่ะครับ
เออ
คนสีดังเนาะสงสัยเขาเจ้าเห็นแววผมหั่นล่ะครับ
อันปกติบ่ได้เป็นมาง่ายเด้อนักร้องหั่น เห็นบ่บางคนเขาเจ้าไปอยู่นำวงดนตรีหั่น อันไปแบกลำโพงอยู่4 ปี 5 ปีผู้ใดยังได้เป็นนักร้อง
เออแม่นแล้วครับ
บ่อดทนอีหลีหั่นบ่ได้เป็นนักร้องแต่กี้หั่น
แต่ว่าผมได้ร้องเพลงมือนั่นเลยครับ
โอ้โชคดีเด้อเจ้านี่เนาะ
เออแม่นแล้วครับท่านประธานครับ
อันมีซุมื้อบ่งานร้องเพลงหั่น
โอ้ยก็มีซุมื้อหั่นล่ะครับท่านประธานครับ
โอ้แสดงว่าสิได้เงินหลายเด้นี่เนาะ ได้ขึ้นเวทีซุมื้อเว้ย
โอ้ยบ่ได้ขึ้นเวทีใด
เอา บ่ได้ขึ้นเวทีร้องจังได๋ซั่น
ก็ย่างล่องไปหั่นล่ะครับ มันไปหาลองน้ำลายเนื้อย่างครับ อันใดไม่ได้ขันแล้วก็ล่องไปครับ
โอ้ยางร้องน้ำลานเนื้อย่างหั่นบ่
ครับผม
โอ้ยก็นึกว่ามันขึ้นเวทีร้องจบเจือติสนุก โอ้ยนึกว่ามันเขาพาไปอัดแผ่น
ไม่ได้อัดแผ่นครับ
<laughs> โอ้ย อันได้ร้องเพลงอยู่บ่ซุมื้อนี่ก็ได้
อุ้ยซุมื้อนี่ผมบ่ค่อยได้ร้องแล้วครับเพลงหัน
เอาเป็นหยังล่ะ
มันบ่คือเก่าครับท่านประธานครับ สมัยมันเปลี่ยนตัว มันก็เลยหากินคือเก่าบ่ได้ครับ
เอามันเปลี่ยนแนวใด
อุ้ยคนบ่ค่อยอ่อนซ่อนกันตัวครับซุมื้อนี่หัน
เอาแม่นซะบ่
อุ้ยแม่นหั่นล่ะครับ แต่กี้คันว่าดารานักร้องสิมานั่นโอ้ย แตกบ้านแตกเมือง จังแม่นโพดแม่นโพอยากเห็นเขาเจ้า
เออ
อันซุมื้อนี่ย่างไปใส่มีแต่นักร้องครับ คนก็เลยบ้อนซ่อนกันครับดาราก็หลายนักร้องก็หลายอาจารย์แต่งเพลงก็หลาย ห้องอัดเสียงก็มีทุกอำเภอทุกตำบลนะโลด
เออ
มันบ่คือแต่กี้ก็ยังว่าห่วย
อันเพลงแต่กี้หั่น สัวเขาเจ้าสิได้มาแต่ละเพลงนี่โอ้ยเขาเจ้าเก่าแท้ อันนักร้องก็ คัดแล้วคัดอีกเนาะสัวสิได้ร้องหั่น
จังว่าผมว่านี่ล่ะครับอันแต่ก่อนนี่คนเฮานี่มันอยู่ในยุคเพ้อฝันตัว อันสังเกตมันเฮาแต่กี้เนี่ยเฮาฟังเพลง เฮาสิจินตนาการไปได้ครับท่านประธานครับ
เออ
คือฮอดผู้สาวจังซั่นจังซี่ นอนฟังเพลงหั่น
เออ
มันอยู่ในความฝันอยู่ในความคิดเฮาเบิดเห็นภาพไปเบิด
เออแม่นหั่นแหล้ว
<laughs>
อันตะกี้ไปนอนหน้าหั่นได้วิทยุเครื่องนึงก็โอ้ย นอนฟังหมดคืนพู้นแหล้ว มันละม่วนแท้
อันท่านประธานเคยฟังเพลงนี้บ่ครับ
เพลงใดล่ะ
สายันสัญญา
เว้ยก็เคยฟังแล้วเนาะเพลงสายัณเนาะเพลงใดล่ะ
นักเพลงคนจน
เว้ยแต่กี้พอเรามักแต่เพลงนี้ อันร้องได้อยู่บ่เจ้าหั่น
เว้ยได้ล่ะครับ
ลองให้ฟังแหน่ <laughs> โอ้ย ยืนร้องพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับ โอ้ยตามหลักนี่ร้องเพลงต้องยืนได้ครับ เสียงมันจังออกครับ
แม่นอยู่ดอก อันนักร้องสมัยเก่าหั่นเขาเจ้าเฮ็ดถูกต้องหมดซุอย่างซุแนวใด
ครับ
บ่ว่าสิเป็นการออกเสียงการวางเสียงอักขระนี่ก็ต้องถูกต้องชัดเจน
แม่นครับ
โอ้ต้องยืนร้องจังซี่ล่ะบัดนี้
ครับผม
เอาลองให้ฟังแหน่
เปิดวีทยุ วางไว้ ที่ใกล้ใกล้หมอน นอนเถิดนะคุณนอน นอนหลับฝัน ถึงสายันสัญญา
เสียงแม่ คือสุดยอดเถอะวะ เดี๋ยว อันเสียงดีจังซี่น่ะบ่มีผู้ใดติดต่อไปตีมวยแน่บ่
เฮ้ยติดต่อไปร้องเพลงกับบ้านนี้ครับ ไปตีมวยไปดิแม่
นั่นล่ะ
เฮ้ยก็ยังว่าเขาเจ้ามาติดต่อไปร้องเพลงอะไรครับ แต่ว่าบ่ได้อัดแผ่นครับ อันเพลงนี้ตะกี้เขานอนฟังมันละมวนแต่ครับท่านประธานครับ
เออ
แต่ว่าซุมื้อนี่สมัยมันเปลี่ยนเนาะอันเพลงนี้ผมก็บ่ค่อยอยากฟังล่ะครับ
เอาไปหยังคือบ่อยากฟัง
เว้ยก็บ่อยากฟังล่ะเนาะ ท่านประธานสิอยากฝันเห็นอยู่บ่ครับสายันสัญญาครับ เนาะได้ผมหั่น
โอ้ยก็บ่อยากฟันเห็นล่ะเนาะสายันเนาะ
ผมก็ยังว่าสมัยมันเปลี่ยนแล้วก็ยังว่าห่วย
<laughs>
แต่ว่าเพลงหากินผมบ่แม่นเพลงนี้เด้ครับท่านประธานครับ
เอาเพลงไหนล่ะเพลงหากินหั่น
อันเพลงหากินผมนี่เพลงแดงกิตกรครับ
เพลงไหนล่ะ
ร้องเพลงเพื่อยาย
โอ้ร้องเพลงเพื่อยาย
ครับ
เว้ยมันก็ม่วนล่ะเนาะเพลงนี้เนาะ อันผมก็มักได้ครับเพลงนี้หั่นก้มลงกราบคุณยายเว้ยมันละมีความหมายแต่เพลงนี้ อันท่านร้องได้อยู่บ่
โอ้ยได้แล้วครับ
โอ้ยร้องให้ฟังแหน่
ก้ม ดูดา
โอ้ย
คุณ
โอ้ยสิไปก้มดูดากจังไดเดี๋ยวนี้ก้มลงกราบซะตัว โอ้ยบ่ได้ว่าเพลงหากิน
โอ้ยผมก็ว่าสิก้มลงกราบนะครับ แต่ว่าเห็นนี่อย่างติดดากเพิ่นครับ
<laughs>
เลยสิก้มมังดากซะก่อนครับ
โอ้มังดากซะก่อนจังสิกราบ
ครับผม
เอาเมืองซะซั่น
ก้ม ดูดาก คุณยาย เจ้าไปนั่งขี้ไก่ จากใส มา
โอ้ย มันก็มีเฮ้อเฮ้อจังซั่นบัดนี้
โอ้ยพอดีสอนเพชรสอนสุพรรณเพิ่นมาครับ
โอ้สอนเพชรมา
ครับผม
โอ้ยมีฮอดสอนเพชรบัดนี้ <laughs>
อันที่จริงผมก็อยากร้องให้ฟังกันดอกครับ อันแต่ว่าเวลาผมบ่หลายครับ อันเพราะว่าผมจะได้ลงพื้นที่ครับ
เอาสิไประบดเดี๋ยวนี้
ครับ
เว้ยกำลังม่วนเว้ย
อันสุดท้ายนี่ก็อยากฝากฝังให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่กันแบบสงบอยู่กันแบบสันติดวงสว่างเด้อครับพี่น้องครับ
เอาคือสิว่าอยู่แบบสันติรุ่งสว่างจังซั่นเดี๋ยวนี้
เอาก็อยู่แบบสันติอยู่แบบสงบนั่นล่ะครับ เพราะว่าประเทศไทยนี่เป็นระบอบประชาธิปไตยครับอาจสิไปไสก็ได้ครับเพราะอยู่แบบเสรีรุ่งสว่างครับ
โอ้ย มีฮอดเสรีรุ่งสว่างบัดเนี่ย
ท่านประธานผมจะขอตัวเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้สิขอตัวเอาหัวไว้
โอ้ยก็เอาไปเมดละครับทั้งตัวทั้งหัวละครับ
นึกว่ามันสิไปแต่ตัวหัวไว้สิสนก
โอ้ยเสียหัวไปจังได้บ่แม่นผีกระสือเนาะ โอ้ยท่านประธานก็ได้
ไปไปไป สมัยหน้าสิเลือกเองอยู่เด้อ
ครับ
<laughs> โอ้สุดยอดเลยท่านสสนี่